สวัสดีครับผมก็คลิปนี้นะครับ จะพามาวัดสัญญาณ นี่ตัวนี้เลยนะครับผม CJ 3,500 วัตต์ 12 โวลต์ 24 โวลต์ 48 โวลต์ เหมือนกันนะครับผมสัญญาณที่ออก ก็ตอนนี้ผมจะวัดฝั่ง DC to DC นะครับผมตอนนี้ก็ฝั่งหนึ่งจับขั้วลบอีกฝั่งหนึ่งก็จับที่ขาเกตนะครับผม ทุกช่องนะครับผมออกเหมือนกันหมดเลยทั้งสองฝั่งนะครับผมจะออกเหมือนกัน ก็เราก็วัดทีละช่องให้เหมือนกันนะครับผม ถ้าช่องใดช่องหนึ่งขาด ก็ลองไล่ย้อนเข้าไปนะครับผมว่าตัวไหนขาด เดี๋ยวผมจะทำการเปิดสวิตช์แล้วเดี๋ยวจะให้ดูที่หน้าจอนะครับ มันจะค่อยๆขึ้นนะครับ ค่อยๆสตาร์ทนะครับเปิดเครื่องสัญญาณเขาก็จะค่อยๆสตาร์ทแบบนี้นะครับผม ก็ความถี่อยู่ที่ประมาณ 40 กิโลเฮิรตซ์ตีไป 40 กิโลเฮิรตซ์นะครับผม มัน 39.5.6 ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะลองจิ้มเป็นช่องอื่นให้ดูนะครับ ทุกช่องจะออกเหมือนกันนะครับ นี่นะครับผม เหมือนกัน มาดูช่องต่อไปปั๊บ นี่นะครับผมเหมือนกันนะครับ ช่องต่อไปปั๊บอาการนี้คือผิดปกตินะครับผมนี่แบบนี้เลยแล้วก็ต้องไปไล่ย้อนหาว่าเกิดจากอะไรนะครับมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับปึ๊บนี่ได้นะครับใช้ได้ 22แบบหนึ่ง ลุกนี่นะครับผมไปได้ช่องต่อไปปึ๊บอันนี้ได้นะครับ แล้วก็ช่องต่อไปได้ก็สรุปมีหนึ่งช่องนะครับผมที่มีปัญหาก็ประมาณนี้นะครับก็คือช่องนี้เราก็ต้องไปไล่วัดหาว่าจุดไหนที่มันทำให้มีปัญหาต่อไปก็จะเป็นการวัดสัญญาณฝั่ง AC นะครับผม DC to AC ก็คู่ที่เราจะจับนะครับผมก็คือ คู่นี้กับคู่นี้แล้วก็คู่นี้กับคู่นี้นะครับผม สองคู่นี้จะออกมาเหมือนกันนะครับผม ถ้านับจากฝั่งซ้ายมือเราก็คือ1กับ3แล้วก็2กับ4จะออกมาเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูที่คู่แรกก่อนนะครับผมก็คือ คู่1กับ3นะครับเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูผมจะทำการเปิดเครื่องนะครับ ตึ๊บ สัญญาณก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวทำให้เล็กให้ดู ประมาณนี้นะครับผมจะออกมาแบบนี้เลย นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นความถี่ ค่อนข้างจะสูงนิดหนึ่งนะ เดี๋ยวเรามาดูอีกคู่หนึ่งนะครับผม ก็สองคู่นี้จะต้องออกมาเหมือนกัน นะครับผม สองตัว นี่นะครับผม สัญญาณเขาจะออกมาเหมือนกันนะครับ ต่อไปเราจะมาดู ตัว2 2กับ4นะครับ นี่เลย ขึ้นไป ก็แหวกสัญญาณออกนิดหนึ่งให้เห็นชัดๆนะครับผมนี่ เขาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ความถี่ก็อยู่ที่500 เฮิรตซ์นะครับ สัญญาณ ก็ ขา4ก็เหมือนกันนะครับ สัญญาณเขาจะออกมาเหมือนกันแบบนี้เลยฝั่ง AC นะครับ นี่ ก็วัดให้ดูทั้งฝั่ง DC และฝั่ง AC นะครับผมของรุ่นนี้ ก็ได้มาประมาณนี้นะครับ ผมอันนี้ผมก็จะมาวัดสัญญาณให้ดูว่าลูกคลื่นออกมาประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ซ่อมแล้วไม่รู้ว่าลูกคลื่นจะออกประมาณไหนนะครับทุกช่องจะออกเท่ากันเลยนะครับผม ก็คลิปนี้ก็มาสั้นๆไม่มีอะไรมากนะครับผมมาบอก ลูกคลื่นเฉยๆถ่ายลูกคลื่นไว้ดูเองด้วยแล้วก็เผื่อเพื่อนๆสมาชิกอยากดูก็ เข้ามาดูได้นะครับผม ก็ ยังไงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมไปพบกันใหม่คลิปหน้าก็สวัสดีครับ